ผมพามาดูคลิปนี้นะครับ ชาวเขมรอพยพจากไหนอพยพจากบ้านหนองจาน ไปอยู่ประเทศตัวเอง และก็อยู่ตามป่าตามวัด นะครับ คือไทยเราเนี่ยเอาดินแดนของเรากลับคืนมาเขมรส่วนนี้ที่มาอยู่บ้านเรา40 กว่าปี เราก็ผลักดันออกไป เนี่ยนะครับ ก็มาอยู่กันอย่างนี้ สร้างเต็นท์แล้วก็บางเต็นท์นี่ก็มีของจีนด้วยนะครับที่สนับสนุนด้านมนุษยชน กางเต็นท์ให้ ก็อยู่กันยาวๆไปครับบ้านของคุณน่ะถูกแล้วนะไปอยู่บ้านของคุณน่ะ ให้พ่อไอ้บอยจัดสรรปันส่วนที่ดินให้ที่ดินประเทศเขมรมีเยอะแยะนะครับไม่จำเป็นต้องมาดิ้นรนแย่งที่ดินของประเทศไทย คนไทยบางคนนะครับผมจะบอกให้ ที่ดินทำมาหากินยังไม่มีเลย บางคนเนี่ย เกิดมาพ่อแม่เช่าบ้านอยู่จนปัจจุบันนี้นะครับ ยังเช่าบ้านอยู่เลย ที่ดินแม้แต่ตารางวาเดียวยังไม่มีทำมาหากินนะครับดังนั้นพวกคุณอยู่บ้านของคุณนั่นแหละครับ คนไทยที่ดินของคนไทย ต้องเป็นของคนไทย เนี่ยอยู่กันอย่างนี้แหละครับดีแล้วนะ จัดสรรปันส่วนให้กันอยู่กันยาวๆไป เดี๋ยวก็มี สหประชาชาตินะครับเขาก็จะเอา อาหารเอาผ้าห่มเอาอะไรมาให้นะครับมาบริจาค เหมือนครั้งเขมรแดงนะครับ มีสหประชาชาติมาแจกข้าว แจกอาหารโอ้หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวประเทศต่างๆนานาเขาก็จะมาแจกเองนะเขมรใจเย็นๆคือเขมรชอบของแจกอยู่แล้ว พ่อไอ้บอยก็ชอบนะเขาบริจาคเงินให้พ่อไอ้บอยก็อมเอาไปคนเดียว ประชาชนก็อดๆอยากๆแบบนี้ ที่เหลือก็ ต้องไปโทษพ่อไอ้บอยนะครับ มาโทษคนไทยไม่ได้คนไทยเนี่ยอย่าไปคิดสงสารเขมรเชียวนะครับ นะ ไปสงสารแบบมนุษยชนเนี่ยเขาอยู่อย่างเงี้ยน่าสงสารนะครับ สงสารไม่ลงนะครับเขมรเนี่ย สงสารแล้วเป็นยังไง ไล่มันก็ไม่ไป เนี่ยความสงสารของคนไทย ไล่ยังไงมันก็ไม่ไปเนี่ยมันดื้อสุดท้ายก็ต้องผลักดันด้วย การปะทะมันถึงจะไป อย่าไปคิดสงสารเขมรเลยครับสงสารคนไทยดีกว่านะ คนไทยอ่ะที่ไม่มีที่ทำมาหากินมีเยอะแยะไป